สวัสดีครับ กับครัวบ้านทุ่ง มื้อนี้ตาหน่อยได้อิหยังสู่พี่สู่น้องกินน้อมื้อนี้พี่น้อง ตาหน่อยว่าสิต้มไก่บ้านครับผม ต้มไก่บ้าน หอมๆ ไก่บ้านเฮา สับเรียบร้อยแล้วครับผม ไก่บ้านล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว สับ นี่ เครื่องในก็มี ครับผม ซอยต้นหอม ผักชีไว้แล้ว น้ำปลา ผงนัว มา น้ำเดือดไป บรรยากาศสุดยอดครับผม ต้มไก่บ้าน ท้องทุ่งนานี่แหละ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ มีหยังก็เฮ็ดกินครับผม น้ำกำลังเริ่มเดือด ตาหน่อยใส่เกลือ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็บักเขือเลน ใส่บักขามเปียกไปนิดนึงครับผม บ่ใส่บักพริกครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วพริกผงจ้ำ ซดน้ำแล้วก็จ้ำ ข้าวกินตอนมันแล้วก็จ้ำแจ่วไปนำ ว้าย โรแมนติกสุดยอด หอมครับผม หอมสมุนไพร ปิดฝาไว้จักคราวครับผม ดังเตาถ่าน เฮ็ดกับข้าว แพรวาคายาก เพิ่งสิเอาลูก ก็เลยตาหน่อยต้องจัดการเฮ็ดกับข้าวถ่า กำลังแพ็คปลาส้มอยู่ แพ็คปลาส้ม ผู้ใดสนปลาร้าตอนนะพี่น้อง ปลาร้าโต ปลาร้าโต โอ้ย มาซอยแม่ขายของบ่ลูก
ฮ้องแมวอยู่นี่ละ
ฮ้องแมวแมวอยู่นี่ นี่ ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าโต เอาไปตำแจ่ว ไปใส่ตำบักหอก ตำบักหุ่ง พี่น้องเอ้ย มีแต่โตงามๆ โตแดง
ๆ ปลาขาวด้วยจ้ะ
ปลาขาวเป็นบ่เธอ
จ้า
นี่กับปลาส้ม แพ็คสุญญากาศ แต่ว่าอันนี้ตาหน่อยสิเอาห่อใส่ถุง ใส่กระปุกแล้วใส่ทั้งถุงเลยได้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
หาวิธีไป
คิดดีๆ แล้วพี่น้อง บ่แตกดอกจ้ะ
บ่สิบ่แตกดอก จะไปเมืองกองก่อน แม่น กระปุกละจักบาทก็เธอ
250 บาทจ้า
สั่งโลให้พี่น้องเมืองแน่ ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปใส่แจ่วใส่จู
นี่ 2 กิโลนะคะ
2 กิโลครับผม ประมาณ 2 กิโล นี่ละ ประมาณ 2 กิโล ประมาณ 2 กิโล
แม่ค้าก็ดื้อๆ ดอกจ้ะ
ลูกแม่ค้าก็ดื้อๆ ดื้อๆ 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 รับโทรศัพท์ให้พ่อหน่อย ลูกค้าโทรมา พี่เน่ ทุจ้าก่อน
จ้าป้าป้านานายัง
โอ้ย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  ปิดฝาดีเลยบ่
ปิดแล้ว
พี่เน่ ล่มมาชั่น
เอา
ยาสุก ยาสุก
ห้องแมวให้ป้าป้านานาฟังดู แมวอยู่ไส
ทุจ้า
อยู่ไสล่ะทั้งคุณ
มาทุจ้าฟังนี่ ทุจ้าฟังนี่ ทุจ้าฟัง ทุจ้า แมว แมว
มันกัดอีหลานเนี่ย แมว
แมว แมว แมว
แมวให้ป้าป้านานา
แมว แมว
แมวอยู่ไส ชี้ดู ชี้บอกพ่อดู แมวอยู่ไส
เดี๋ยวให้แพรว่าแพ็คของก่อน เดี๋ยวตัวไหนไปต้มไก่ไว้กินข้าวก่อน บ่มีเวลาพี่น้อง ก็เฮ็ดอาหารเร่งด่วนนี่ละ น้ำเดือดไป น้ำเดือดไป ฮะ มาต้มกันเลย เปิดดูซิ มันเดือดหรือยัง ว้าย พี่น้อง กินสมุนไพร ใส่แต่เกลือ ใส่แต่เกลือกับรสดีลงไปนิดหน่อย แต่หน่อย เดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกเทีย พวกน่ะ หอม เครื่องแกง เครื่องสมุนไพรเฮา สมุนไพร สมุนไพรไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม อย่าลืมใส่เกลือลงไปนำเด้อพี่น้อง เอา ต้มแซ่บๆ ซดน้ำกับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ใส่เตาถ่านพี่น้อง คาวเดียว แต่ว่ามันก็สุกเร็วอยู่ดอก ไก่บ้านมันเปื่อยเร็ว เอา ปิดฝาไว้ครับผม ปิดฝาไว้ บ่ต้องคน นี่ ปล่อยถิ่มไว้ ตุ๋นไว้ครับผม หอมๆ เอา เป็นหยังเหรอ ฮ้องไห้ เอากินข้าวต้มกับแม่ กินข้าวต้ม ต้มผัด นี่มากิน เอา
ไม่เล่น
อยากเล่นผักนั่นแหละ บ่กิน บ่กิน
เล่นบ่ได้ เล่นบ่ได้ พ่อจะไว้ใส่ต้มไก่
ใส่ต้มไก่ บ่มีสมุนไพรเนาะ ใส่สมุนไพรนำอยู่บ่ ใส่สมุนไพรนำอยู่บ่
เจ้าบ่ใส่บ่
บ่ สมุนไพรซดน้ำแซ่บ
อ๋อ บ่
เอา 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 ไปดูม่วงๆ ไปดูเพื่อนไป ไป ไปดูเพื่อนไป อย่าร้อง อย่าร้อง อย่างอแง
ไอเฮ็ด ชี้ ไอเฮ็ด ชี้
ลางคนบอกว่าให้ตาหน่อยใส่ปุ๋ยเขาแน่ว่าซั่น เขาคือบ่งามว่าซั่น มันใส่บ่ทันได้ มันบ่ทันมีน้ำพี่น้อง ให้น้ำ ให้ฝนตกอีกเที่ยวก่อน ให้มีน้ำก่อน จั่งสิหว่านปุ๋ยได้ อันนี้น้ำก็บ่ มันบ่ทันเต็มไฮ่นงไฮ่นาแหม มันหว่านปุ๋ยบ่ทันได้ครับผม อีกสักพักหนึ่งล่ะ ซุมื้อเขาเจ้าก็บ่ทันหว่านปุ๋ยกัน นาเขาเจ้าก็บ่ทันหว่านปุ๋ยกันจักคนดอกนะ เดี๋ยวจั่งสิหว่านให้มีน้ำก่อน ให้มีน้ำก่อน ฮะ ต้มไก่แซ่บๆ เอ้า คือพากันมานอนนี่ แพ็คของแล้วหรอบ่
แพ็คของบ่ทันได้แล้ว
ฮะ
บ่ทันได้แล้วจ้ะ
ติ
โอ้ เย็นดีพี่น้อง
มื้อนี้มีของบ่หลาย ของค้างสต็อก ของค้าง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยังก็
มื้อนี้วันศุกร์
เออ วันศุกร์
ปกติก็ส่งมื้อนี้แล้วพี่น้อง เออ แต่ว่าส่งมื้อวานนี้แล้ว
เพิ่นส่งมื้อวานหลายโพด เพิ่นย้านมันเมีย
มันเมีย
เออ ก็เลย
แบ่งส่ง
ก็เลยแบ่งส่งมาส่งมื้อนี้พร้อม ก็มื้อนี้ก็ของบ่หลาย กับผู้ใดอยากได้ปลาร้าสับก็ติดต่อ โอ้ย ปลาร้าปุก ปลาร้าโต ปลา
ขายดีเด้อพี่น้อง
กระปุกละจักบาท
กระปุกละ 250 จ้ะ
ครับผม
รับรองว่าสิแพ็คให้อย่างดี
ถ้าแตกก็
ถ้าแตกก็รับผิดชอบอยู่จ้ะ
ถ้าแตกก็แตกในถุงนั่นละ
จ้ะ
ลางเทื่อฝามันเปิด
จ้ะ แตกมันก็อยู่ในถุงแล้วจ้ะพี่น้อง
เพราะว่าซ่อนถุงหลายถุงอยู่
จ้ะ ซื้อถุงมาหลายอยู่
โอเค
แต่สิพันเทปดีๆ ล่ะ แต่หน่อยสิไปห่อนั่นอีก ห่อหยังกันกระแทก
กันกระแทก อ่ะ มาเบิ่งต้มไก่ต่อ
นอนเล่นซื่อๆ ได้นี่
นอนเล่น
บ่ได้นอน
อย่ากวยแฮงหลายลูกสิตก ป๊าด กลิ่นหอมมาก มาพี่น้อง มาซิมเบิ่ง มาซิมเบิ่ง อ้วน อุ้ย ต้มไก่บ้านแซ่บๆ น้ำขาวๆ ใสๆ ซิมเบิ่งก่อนครับผม เพราะว่าตาหน่อยใส่เกลือลงไปแล้ว ว้าว แค่ใส่เกลือกับรสดีก็อร่อยแล้ว เฮาก็ปรุงรสนิดหน่อยครับผม ผงนัวขาดบ่ได้ เอาใส่นิดนึง ใส่นิดเดียวพอ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาสักนิดหน่อย บื้ย เป็นจังใด ซิมเบิ่งอีกเทื่อนึง Very good สุดยอดครับผม โยนต้นหอมผักชีลงไปเลยพี่น้อง เรียบร้อย ต้มไก่บ้านพร้อมเสิร์ฟ มาเมือง พร้อมเสิร์ฟครับผม มาพี่น้อง มาตักเอาคนละถ้วยสองถ้วยครับผม นี่ ถ้ามาหาตาหน่อยก็สิบรรยากาศจังซี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับปลาสู่กันกิน อยากกินต้มปลา โคตรโสภาเลย โสภาสถาพรเลยพี่น้อง ต้มไก่ บรรยากาศท้องทุ่งนา ครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บๆ